แช่เย็นๆเลยค่ะ หวานฉ่ำมาก องุ่นนอกจ้ะทุกคนจ๋าไซมัสคัสนะจ้า นี่ มาแกะ นี่จ้า พวงใหญ่ๆน่ะกินมากๆเลยจ้ะทุกคน มึงเนี่ย ไปพี่น้องเอาไปล้างนำกันจ้า เรามากินนำกันเด้อ มาเลยจ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าเป็นรสชาติจังไดค่ะ อืม หวานฉ่ำค่ะ อืม เบิ่งค่ะว่า เพิ่นสิบ่มีเม็ดค่ะพี่น้องจ๋า นี่ไร้เมล็ดจ้ะ เพิ่นสิไร้เมล็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แช่เย็นๆเลยค่ะ หวานฉ่ำมาก อืม